สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เรามารีวิวและติดตั้ง Docker Compose เวอร์ชัน2 กันนะครับ ตัวนี้เป็น Compose V2 ก็จริงผมเพิ่งไปเห็นใน Facebook มีคนแชร์มา ผมใช้อยู่ทุกวันก็เพิ่งรู้ว่ามีเวอร์ชันใหม่มาแล้ว ซึ่ง มันก็ต่างจากเดิมนิดหน่อยนะฮะตัวนี้นะครับ ก็เขาบอกว่า คำว่า Docker ขีดกลาง Compose เนี่ยจะไม่ใช้แล้ว จะเป็น Docker แล้วก็เว้นวรรคแล้วก็ Compose ฮะไม่มีขีดกลาง นอกนั้นก็ใช้เหมือนเดิม เขาบอกว่ากำลัง transition นะไปเป็น เวอร์ชันใหม่ สำหรับCompose 2 เนี่ยอยู่ในช่วงกำลังเปลี่ยนผ่านนะฮะ หมายความว่าตอนนี้ Compose เวอร์ชันต่ำกว่า 2 เนี่ยก็ยังใช้ได้อยู่นะแต่ว่ามันจะไม่ได้รับการ ดูแลสักเท่าไหร่ พวกฟีเจอร์ใหม่จะไปอยู่ในเวอร์ชัน2 หมด เพราะวิธีการใช้ก็จริงๆ Docker Compose เนี่ยรู้สึกมันจะเป็นสคริปต์นะฮะไปเรียก Docker อีกทีหนึ่ง แต่คราวนี้มันจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของคำสั่ง Docker เลย สำหรับ เขาบอกว่า เดี๋ยวนะเมื่อกี้ผมอ่านมาทีหนึ่งแล้ว บอกพวก Docker Desktop อะไรเนี่ยเวอร์ชันใหม่มันจะมีอยู่แล้วนะครับ พวก Mac Docker Desktop สำหรับ Mac Windows อะไรเนี่ย มันมี Docker Compose ไว้เรียบร้อยแล้ว ฉะนั้นเรียกใช้ได้เลยไม่ต้องทำอะไร กรณี Docker Desktop เนี่ยง่ายนะแต่ว่า ถ้าใครไม่อยากใช้ก็ใช้ Docker Compose Disable v2 ก็ได้ แต่สำหรับ Linux เนี่ยผมไม่รู้ทำไมมันไม่ติดตั้งมาให้ต้องไปติดตั้งเองนะฮะก็เขาให้ชุดคำสั่งมาแล้ว ก็ make directory สร้าง directory docker CLI plugin แล้วก็ดาวน์โหลดตัว binary มาวางไว้ แค่นั้นไม่ได้มีอะไรพิเศษ แล้วก็เพิ่ม change mode บวก x ไปด้วย มันลักษณะเหมือนเป็น plugin เนี่ยไม่ได้อยู่ใน ตัวมันตรงๆ ก็ไม่เป็นไร เราก็ copy command เนี่ยมาใช้ เดี๋ยวผม มีรีโมทไปแล้วที่หนึ่งอ่ะตัวนี้เป็น Linux นะที่ ผมมี Docker อยู่แล้ว สร้างโฟลเดอร์ก่อน แล้วก็ทำการดาวน์โหลดฮะใช้คือดาวน์โหลดมา ดาวน์โหลดมาไว้แล้ว ไงต่อ เห็นว่า อ่ะ มันเก็บในCLI plugin Docker Compose นะฮะชื่อไฟล์ก็ยังเหมือนเดิม แล้วก็ที่ต้องทำก็คือ change mode บวก x นะครับ ตัวนี้ ดาวน์โหลด สร้าง directory ดาวน์โหลด แล้วก็เปลี่ยน change mode ให้มัน execute ได้ แค่นี้เอง ก่อนหน้านี้เราจะไม่สามารถใช้ Docker และ Compose ได้ ตอนนี้ใช้ได้แล้ว นะครับ Docker Compose อันนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะฮะ แล้วก็ลองดูมันมี tag version ได้ โอเค Docker Compose version 2.2.3 นะครับ แต่ว่าตัวเดิมล่ะ ตัวเดิมก็ยังอยู่ สมมติผมใช้ ตัวเดิมนะครับ แล้วเวอร์ชัน อาจจะดูแตกต่างนิดหน่อย แต่มันจะเป็น 1.29.2 นะนี่เวอร์ชันที่ผมมีอยู่ ก็แค่นี้สำหรับตัว Linux เราก็จะเป็นเวอร์ชันใหม่แล้ว แต่ว่าความแตกต่างอ่ะ <laughs> มันแตกต่างตรงไหนนะครับ สมมติ Docker Compose help แล้วก็ Docker Compose แบบนี้ help เราก็มาดูนะจะเห็นว่า Docker Compose ตัวใหม่เนี่ยนี่คือ option ที่เรียกได้ แล้วก็ command ที่เรียกได้ประมาณนี้มองด้วยตาคร่าวๆนะ command ที่เรียกได้ก็คล้ายๆนะเหมือนกันเลย แต่ว่า option ของตัวเก่าเยอะกว่านะฮะอันนี้ที่ต้องดู option ของตัวเก่ามันเยอะกว่าเห็นว่าณตอนนี้นะครับไอตัว เวอร์ชัน2เนี่ย มันแค่กำลังจะมาแทนที่เวอร์ชัน1เราก็ยังใช้เหมือนเดิมได้ แต่ว่าเราจะเปลี่ยน เพื่อจะได้ความคุ้นเคยมาเป็นตรงนี้ก็ได้ เขาบอกว่าไอ้เวอร์ชัน2จะไม่ไอ้เวอร์ชัน1ก่อน2เนี่ยมันจะไม่มีฟีเจอร์ใหม่แล้ว มันจะมีแค่ bug fix พวก Security เนี่ยจะมี แต่เวอร์ชัน2จะมี ฟีเจอร์เพิ่มขึ้นมามากขึ้นเรื่อยๆนะ เราจะเห็นว่าตัว parameter เราไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ อาจจะใช้ขีด p นี่ก็ไม่ค่อยได้ใช้ อันนี้ของเวอร์ชัน1กับ 2 มีหมดนะ1กับ 2 มีเหมือนกัน ผมไปดูบางที่มันบอกว่ามันมีขีด p เพิ่มขึ้นมาแต่ว่า ก็เหมือนกันแล้วเวอร์ชัน1ก็ยังใช้ได้ ผมคิดว่าตอนนี้มันกำลังทำให้มัน backward compatible กันอยู่ แล้วก็จะค่อยๆถอนเอาตัว เวอร์ชัน2 ออกไป ก็แค่นี้ฮะ การใช้ Docker Compose เวอร์ชัน2 เดี๋ยวไปดูในเว็บอีกนิดนึง มีอะไรอีกบ้าง แต่นี้โชว์แล้ว มี Compose Switch Compose Switch is replacement to Compose version 1 Docker Compose ก็คือมันจะแทนที่ Docker Compose ตัวเดิมเลยนะครับ จากที่สคริปต์เดิมเนี่ย ให้มาเรียกเป็น Docker เว้นวรรค Compose หลักการประมาณนี้แล้วก็ไปทำตามนี้ก็ได้ แต่ผมยังอยากทิ้งตัวเก่าไว้อยู่เผื่อเรื่อง compatible อะตัวเก่าผมก็ยังเรียกเป็นเวอร์ชัน1นะแล้วก็เวอร์ชัน2ก็เว้นวรรคเอาไม่มีขีดกลางนี่สิ่งที่ผมให้มันเป็น แต่ว่าถ้าใครจะถอนเวอร์ชัน1ออกไปหมดเลยเนี่ยก็เอามาแทนนะเผื่อสคริปต์บางตัวมันเรียกเป็น format ของเวอร์ชัน1มันก็ยัง ถูกโยนไปให้เรียกเวอร์ชัน2ผมคิดว่าจะเป็นแบบนั้นนะ แล้วการuninstall ก็ง่ายๆเราก็แค่ลบจากที่เราดาวน์โหลดมา เพราะตอนเราติดตั้งเราก็แค่ดาวน์โหลดมาไว้ในโฟลเดอร์เนี่ยครับ CLI plugin เราแค่ลบไปก็จบเรียบร้อยการ uninstall แต่ว่าถ้าเกิดเราดูว่าปกติผมติดตั้งDocker เรียบร้อยแล้วนะ ผมก็มาติดตั้ง install compose install compose ตัวเนี้ย มันยังเป็น วิธีการของเวอร์ชันเก่าอยู่นะครับผมเข้าใจไม่ผิด เนี่ย นะครับมันยังเป็นตัว Docker Compose ตัวเก่าอยู่ ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวตอนนี้เราก็ค่อยเปลี่ยนสคริปต์หรือการเรียนการสอนทุกอัน เดี๋ยวผมอาจจะลองเปลี่ยนเป็นเวอร์ชัน2 ให้หมดด้วยแล้วกันนะครับ อ่ะขอจบแค่นี้ก่อนนะครับสำหรับ Docker Compose เวอร์ชัน2 หวังว่าทุกคนก็ลองอัปเกรดดูว่าเป็นตัวใหม่ดูมันมีความแตกต่างยังไง ถ้ามีใคร มีคอมเมนต์อะไรก็คอมเมนต์มาที่วิดีโอได้นะครับ สวัสดีครับ